สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดไพ่นะคะ รายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ให้กับชาวตุลนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี การแบ่งวันที่นะคะ ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยค่ะ เป็นดวงสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ มีประเด็นความรักแล้วนะ ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่านะคะ จะมีดวงคนโสดแล้วก็ดวงคนรอรักเก่าประจำเดือนแยกให้นะคะ ติดตามรับชมได้ในสัปดาห์ต่อๆไปได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตำแหน่งแรกจะเป็นตัวตนคุณนะ ตำแหน่งที่สองตัวตนของคนรัก สามนะคะ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้นะคะ สี่พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ ห้าสิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้ หกมุมมองที่เขามองคุณนะคะ เจ็ดอิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็จะเป็นบทสรุปนะคะ ไพ่สำรับค่ะ สามถ้วยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ถือว่าจะมีเรื่องน่ายินดีค่ะ คุณมีความสุขแน่นอน คุณอาจจะได้พบปะกับญาติมิตรหรือว่าเพื่อนนะคะ มากขึ้น แล้วก็รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วยจะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกับคนรักนะคะ เรามาดูนะคะที่พลังงานคุณเนี่ยขึ้นมาเป็น The Moon นะคะ พลังงาน The Moon มันหมายถึงความสับสนภายในใจอะไรบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ คุณอาจจะยังมีความวิตกกังวลนะคะในบางด้านของชีวิต แต่เมย์มองว่าท้ายที่สุดเนี่ยความ joyful นะคะ การประสบความสำเร็จความสามัคคีอะไรต่างๆ แล้วก็กำลังใจเนี่ยมันจะช่วยทำให้พลังงานด้านมืดของ The Moon เนี่ยมันเบาลงไปนะคะ คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่คุณรักหรือคนรักของคุณเองเนี่ยค่ะ ถ้าคุณมีอะไรไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรง คุณพูดคุยกับเขาได้เลยนะคะ คุณจะได้คำตอบที่คุณต้องการจะได้ยินนะ มาดูที่เขาค่ะ พลังงานเขาเป็นราชินีถือคทานะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าไพ่สวยงามนะคะ ความแข็งแกร่งแต่ว่าบวกไปด้วยความอ่อนโยนนะคะ ตัวคนรักของคุณเนี่ยช่วงนี้เขาจะมี passion นะ มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ไม่ได้ aggressive มากเกินไปถึงแม้ว่าจะเต็มไปด้วย passion ก็ตาม แต่ทีนี้เมย์มองว่าในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยคนรักก็อาจจะอยากที่จะปลุกนะคะคำว่า passion ขึ้นมาในความสัมพันธ์ของคุณสองคน ถ้าความสัมพันธ์มันดูเงียบๆไปเมย์ก็มองว่าเขาน่าจะมีการเติมสีสันให้กับชีวิตรักค่ะ ถึงได้เป็นสามถ้วยนะคะ ในไพ่ท้ายสำรับด้วยนะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังนะคะ เป็นไพ่ Eight of Swords ก็การที่เราอาจจะเป็นคนที่ชัดเจนตลอดตรงเถนมากเกินไป คำพูดนะคะมีความเฉียบคมมากเกินไปอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยอาจจะสร้างความไม่สบายใจกับอีกฝ่ายได้นะคะ อาจจะเป็นเราหรือเขาอะนะคะที่เป็นคนที่พูดตรงเกินไปนะ ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะคะคำพูดต่างๆ พลังงานที่มีร่วมกันเนี่ยขึ้นเป็นอัศวินนะคะถือดาบแล้วก็กลับหัว ในบางครั้งค่ะอย่างที่เตือนเลยว่าคำพูดเนี่ยสำคัญแล้วก็ถ้าเราพูดอะไรไปตามอารมณ์โดยที่ไม่ได้กลั่นกรองก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์น้อยใจ อารมณ์โมโหอารมณ์โกรธอะไรแบบนี้มันก็ไม่ดีทั้งนั้นนะคะและคุณสองคนเนี่ยได้พลังงานเหมือนกันก็คือมีโอกาสที่จะหลุดได้ค่ะในช่วงของเดือนนี้ก็คือจะมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่ใจร้อนหรือใจร้อนทั้งคู่อย่างเงี้ยนะคะต้องมีสตินะ ก็สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้นะคะขึ้นไป The Empress ค่ะแต่กลับหัว ช่วงนี้คนรักมีความวิตกกังวลนะคะหรือว่าจะซีเรียสนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงเรื่องของงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาบ้างานบางทีถ้าเขาไม่ได้แบบให้เวลาคุณได้เต็มที่เนี่ยอยากให้คุณเข้าใจด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยถึงแม้ว่าภายนอกอาจจะดูดีแล้วอาจจะดูเหมือนกับประสบความสำเร็จแล้วแต่ว่าเขายังมีอะไรที่เขาอยากที่จะผลักดันทำให้มันดีกว่าเดิมอะนะคะหรืออาจจะหมายถึงความรักก็ได้ถ้าเขามารบเร้าอะไรคุณนะอยากให้คุณทำนู่นทำนี่หรือให้สถานะที่มากขึ้นเนี่ยก็แปลว่าเขาเนี่ยมีความ insecure เกี่ยวกับเรื่องสถานะอยู่นะคะก็อยากให้เข้าใจเนาะมุมมองที่เขามองคุณนะคะเป็นหกเหรียญเขามองคุณดีนะเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความรักให้กับเขาเสมอแล้วก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะตอบแทนความรักของคุณให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ อิทธิพลภายนอกค่ะขึ้นเป็นสามเหรียญไพ่ของสามเหรียญสามถ้วยเนี่ยขึ้นมานะคะในหน้าไพ่ของคุณตรงนี้เมย์มองว่าน่าจะมีเกี่ยวกับบุคคลภายนอกนะเกี่ยวกับญาติมิตรเพื่อนฝูงนะคะได้พบปะคนเยอะค่ะช่วงนี้แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคนที่จะเข้ามาและทำให้ชีวิตเรานั้นดีขึ้นนะคะ ค่ะเรามาดูบทสรุปกันนะ อ่า The Fool กลับหัวนะมีบางเรื่องนะที่ยังไม่ได้มั่นใจเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องอะไรใหม่ๆนะคะยังไงลองพูดคุยกันนะคะจะได้เคลียร์นะแล้วก็พลังงานสิบคทานะคะกลับหัวก็หมายถึงการปล่อยวางนั่นเองท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อความไม่สบายใจอะไรต่างๆมันถูกพูดคุยมันถูกเคลียร์นะคะมันก็จะมีการปล่อยวางแล้วก็บรรยากาศก็จะดีขึ้น Wheel Fortune ก็ขึ้นมานะคะมีความโชคดีด้วยจักรวาลจะช่วยคุณอีกแรงหนึ่งให้คุณได้มีความเข้าใจกันหรือติดขัดอะไรก็จะผ่านไปได้ค่ะเจ็ดคทานะคะคุณก็มีกำลังใจอยู่แล้วแหละไม่ได้ย่อท้อทุกสิ่งทุกอย่างมันยังดำเนินไปได้รวมถึงเรื่องความรักด้วยถ้าคุณไหนบอกว่ามีปัญหาอยู่นะคะก็มองว่าจะฟันฝ่าทุกอย่างไปได้ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ไพ่ Oracle นะ โอ้ soulmate มานะคะ ใบแรกเลยนะคะมี let go of control issue ค่ะแล้วก็ very soon ไพ่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ คุณสองคนนะคะเป็นเนื้อคู่กันนะก็ไม่ต้องเอ่อไปไม่สบายใจอะไรนะคะคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอกนะคะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะทุกอย่างที่รู้สึกว่ามันเป็นพลังงาน The Moon มันไม่ชัดเจนมันทำให้เราอึดอัดเนี่ยเดี๋ยวมันผ่านไปค่ะแล้วก็ไม่ต้องไปพยายามควบคุมสถานการณ์นะปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่คำแนะนำนะคะจาก Angel Answer ค่ะ Definitely no นะคะ มีไพ่ yes แล้วก็ let go ค่ะ เราต้องตัดความวิตกกังวลใจออกไปนะคะ รู้อยู่นะคะว่าคุณอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ความไม่สบายใจต่างๆ เพราะว่า The Moon มันขึ้นมาใบแรกเลย แต่ว่าจักรวาลแนะนำนะคะว่าให้ปล่อยวางให้ทำใจสบาย แล้วก็เปิดรับพลังงานด้านบวกดีกว่า เพราะว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ทุกอย่างแหละในแบบที่คุณต้องการนะคะ ทุกอย่างมันแก้ไขได้ Let go นะคะ ปล่อยวางขึ้นมาตอกย้ำอีกแล้วพลังงานตรงนี้นะคะ ก็ลองเอาคำแนะนำไปใช้นะสำหรับท่านไหนที่อยากจะเคลมคำทำนายนี้นะคะ ก็พิมพ์ตอบรับได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะดูส่วนตัวกับเมเม่เนี่ย สามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ยินดีนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ